โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Pheromosa นะครับบอสโลกเสาร์อาทิตย์กันนะครับอยู่เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะได้ก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกมาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องนี้กันนะครับผม อ่ะไปดูกันนะฮะสำหรับ Pheromosa นะครับ อ่ะหน้าตานะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ อ่ะก็เป็นโปเกมอนบอสโลกเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็น ธาตุแมลงนะครับ กับธาตุ fighting ก็คือธาตุต่อสู้นะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะก็แมลงต่อสู้เนาะ ก็หาเศษชิปได้จากการตีบอสโลกแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น ก็แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแลกจากกิจกรรมคืนของก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ stat อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับ หลักๆนะ แล้วก็ speed เร็วอยู่นะ แล้วก็เลือดเยอะนะตรงนี้ แล้วก็สามารถทำลาย skill ได้ โอเคทำลาย skill ได้เนาะ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ คุณสมบัติก่อน นิสัยเนี่ยให้เป็นยึดติดนะครับผม เอ้ย โบราณนะครับ ขออภัย นิสัยโบราณหรือขี้ขลาดก็ได้นะครับ คุณสมบัติที่1เนี่ยนะครับ ให้เป็นในส่วนของ Draconid นะ หลักๆนะครับผมก็จะเพิ่ม damage ทุกๆ turn นะครับ สูงสุดถึง6รอบด้วยกัน หรือจะเป็น speed up ก็ได้นะครับ เพิ่ม speed 6รอบเหมือนกัน 12 12 3 36มาดูเรื่องชะตานะครับโปเกมอนกันก็จะมีในส่วนของลูนาร่านะครับให้ speed นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับฟูจิกิบานะให้เป็นโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ แถวล่างเนี่ยนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ มีเลซิลัมกับอัสซัมนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่ใช้กระดิ่งนะ3ตัวนี้ พวกเรจิ แล้วก็แถวบนเนี่ยก็จะเป็นพวกคาตาน่ามาชาโดแล้วก็พวกเรจิสติลนะครับก็มาปลดตรงนี้ได้เนาะ ก็ถือว่าจับชะตาโปเกมอนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเขาเป็นโปเกมอนระดับ Legendary นะครับผมตรงนี้ โอเค เราไปดูในส่วนอื่นกันบ้างนะครับ ในส่วนอื่นเนี่ยก็ไปดูในส่วนของพวก อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ยแน่นอนครับโปเกมอนแมลงต่อสู้เนี่ยนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 อันนะครับผมที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นพวก มี Black Ribbon นะฮะ กับอีกอันหนึ่งอะครับที่มันเพิ่ม ของธาตุแมลงอะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้นะครับสร้อยหยดน้ำเนี่ยจะเพิ่มแมลงเอ้ยเพิ่มของธาตุแมลงนะครับ ก็ดูเลยใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นพวก Black Ribbon นะครับ จะเพิ่ม skill ต่อสู้นะครับ ไล่ไป หรือจะเป็น power scrub ก็ได้นะครับ เพิ่ม damage แต่นี่เป็นของกายภาพ โอเค แล้วก็เรื่องค่าความสนิทนะครับ ก็อัปเกรดให้ได้หัวใจเยอะๆแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิน 90 ก็มาปลดคะแนนผูกพันได้นะครับ เรามาดู skill กันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ Enchant Speed นะครับผม ก็เพิ่มแรงโจมตีให้กับตัวเอง 5% นะครับตรงนี้ แล้วก็มี skill ถัดไปเนี่ยจะเป็น High Speed นะครับ เพิ่ม speed 30% ให้ตัวเองนะครับ มีโอกาส 30% สามารถเคลื่อนไหวได้ 1 ครั้งนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าดีมาก มันเร็วมากนะตัวนี้ แล้วก็เตะแรงด้วยนะครับ ต่อมา skill ท่าแมลงครับ โจมตีท่าแมลง แล้วก็ ลดพลังป้องกันนะครับของตัวเองลงนะครับ ก็คือ ตีแรงแหละ แต่ว่าพลังของป้องกันตัวเองจะลดลง แต่ว่า damage 100 นะ ถือว่าแรงมาก แล้วก็ Triple Kick เนี่ย damage 80 นะครับ ในการปล่อยทุกครั้งนะครับ จะทำการเพิ่มพลัง 20% โอเคไหมแล้วก็ในส่วนของอีก skill นึงเนี่ยนะครับ จะเป็น damage เป็น High Jump Kick นะครับ ก็คือ ตีแล้วจะลด speed 15% นะครับ แล้วก็โจมตีแรงมากนะครับ 150 หลักๆก็ damage หนักจริงๆ ตัวนี้ damage หนักจริงๆ แล้วก็ skill ยีนเนี่ยนะครับ ใน 3 turn แรกจะได้โดน damage บอลลง 20% นะครับ หลังจากนั้นเพิ่ม damage ถาวรให้กับตัวเอง 20% 1 ครั้งนะครับผม อันนี้ต้องอัพยิมให้เต็มนะครับ 5 ดาวเนาะ ต่อมาเรามาดูในการทำลาย skill กันนะฮะ ก็แน่นอนครับ มันจะเก่งขึ้นแน่นอน เริ่มกันที่ passive ก่อนแล้วกัน passive ในสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีโอกาสได้โจมตีอย่างต่อเนื่องอีก 10% นะครับ ปกติมันจะเพิ่มแค่โจมตี 5% ใช่ไหม ต่อมานะครับแถวบนนะครับ High Speed ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นPoison Dance นะครับผมตรงนี้นะ อันนี้จะเป็น buff ใช่ไหมครับ แต่นี้จะเป็นอีกอันหนึ่งมันจะเป็น buff เพิ่มแรงโจมตีและเพิ่ม speed 30% นี่เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ ส่วนอีก skill Mutation เนี่ยมันจะกลายเป็น skill โจมตีเลยเป็นธาตุน้ำแข็งเลยนะเพิ่มแรงโจมตีนะครับตำแหน่งเป็นค่าน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 20% นะครับ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ต่อมา skill แมลงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำลาย skill เนี่ยมันจะกลายเป็น skill นี้ที่แรงขึ้นนะ 90 95 100 โอเคไหม skill นี้จะเป็น skill เดิมแต่แรงขึ้นนะครับ ส่วนแถวบนเนี่ยมันจะเป็น2 skill มันจะเป็น High Jump Kick ที่แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ขวาสุดเนี่ยมันจะเป็น skill Mutation คือจะเปลี่ยนเป็นท่าแมลงไปเลย โอเคไหม ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเล่นสายไหน โอเคไหมครับผม แต่แรงทุกท่านะ แล้วก็มี CC แล้วก็มี buff ทุกท่าด้วยถือว่าแรงมากนะครับ โอเค ถัดไปเรามาดูในส่วนของ skill ลึกลับนะ skill ลับก็ใส่ให้ครบ 8 ช่องก่อน basic basic อยู่แล้ว แล้วก็สามารถหาสีทองใส่ นะครับ เนี่ย เอาพวกเลเวล1เลเวล2นะใส่ให้เต็ม 8 ช่อง ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ไล่ใส่ให้หมดนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ ใส่ง่ายๆนะ เนี่ย พอใส่ครบ 8 ช่องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็มาเลือกใส่ที่เราต้องการ โอเคไหม ก็จะมีพวกโลมาตะนะครับ ผมใส่ได้เลยนะ ล็อกไว้ก่อน นี่นะ ล็อกไว้ก่อน แล้วก็ใส่พวกเลเวล4พวกอะไรเงี้ย เพิ่มพลังนี้โจมตีเวทนะครับ แล้วก็นี่ครับเพิ่ม critical นะครับ แล้วก็เด้งเลือดเนี่ยใส่ได้เลยนะครับผม อะไรที่เป็นเลเวล4ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวใส่แป๊บเดียวคือเลือดเยอะ พลังเยอะมากนะฮะ ผมก็หาใส่เอา นะตรงนี้ ต่อมาในส่วนเครื่องประดับเนี่ยนะครับ ก็ให้ใส่พวกสีทอง basic basic เลยนะครับผม พวก Scarfix ก็ได้ใส่ 3 ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม speed ถือว่าเข้ากันมากนะถ้าเป็นสีทองเนี่ยก็ใส่ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันตีเวทแล้วก็ให้ speed คือเป็น stat หลักอยู่แล้วนะครับ ใส่ครบ 3 ชิ้นเนาะ แล้วก็ถ้าอัปเกรดขึ้นมาได้ก็ใส่เป็นพวก Supreme Set นะครับ อันนี้จะได้ Critical ด้วยนะ ถือว่าดีมากนะ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ เราไปดูอีกส่วนหนึ่งก็คือกดเข้าไปตรงคำว่าไปเนาะ มันก็จะใส่พวกหินเพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม stat ต่างๆนะครับ อย่างเงี้ย ของตัวเครื่องประดับได้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะ ตรงนี้ โอเคไหม อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้นะ ก็มีทุก stat นะครับ เราก็สวมใส่ได้เลย อ่ะ โอเค แล้วถัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ นี่เลยนะครับ การตีบวกนะครับ ตีบวกได้เลยนะครับเขามีร่าง master ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับผม อ่ะ ก็ตรงนี้เยี่ยมหน้านะครับ 5 ดาวเหมือนที่ผมบอกไป skill ยีนผมอ่านให้ดูแล้วเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราไปดู ในส่วนของ ร่างมาสกัน นี่ร่างมาสนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนึงนะครับสำหรับร่างมาสเนี่ยนะฮะ ก็อ๋อคุณสมบัติที่ 2 ก็มีนะครับ ที่น่าสนใจเนาะก็มีพวก adaptability นะครับ skill ตรงแรงตรงธาตุนะครับ berserk ก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมผมจะชอบ adaptability มากกว่า คุณสมบัติ 3 เนี่ยผมชอบเป็น explosive frost ตัวนี้นะครับ explosive frost เพิ่ม damage ชนะธาตุ12%อะไรประมาณนี้ ส่วนนี้เนี่ยผมให้เป็นตัวนี้เลยเนี่ย victory star นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น 20%หลักๆประมาณนี้นะ คุณสมบัติ 2 3 4 ตามลำดับนะ แล้วก็ในส่วนของ skill เนาะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานี้ครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ถาวรเลย 40%ปกติจะให้เป็นแค่ 3 turn ใช่ไหม แต่พอเราเป็น master มันจะเพิ่มถาวร 40%ถือว่าโหดมากๆ แล้วก็ตีแรงโคตรนะฮะ ส่วน skill นี้ครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีโอกาส 30%ได้โจมตีต่อเนื่อง1ครั้ง ปกติจะแค่ 10%เนาะ แล้วก็อีก skill นี้ครับ มันจะทำการ เขาบอกว่าเนี่ยเพิ่มความเสียหาย 100%เมื่อ Pheromosa master สังหารศัตรูได้ด้วยท่านี้ โอเคไหมโอ้ถือว่าแรงมากนะฮะถ้าเป็นแบบเนี้ย master คือเก่งกว่าเดิมเยอะเลยนะ เออ แรงจัดเลยแล้วก็ damage 100 นะ แล้วก็ skill นี้ครับ skill เตะตรงนี้นะครับ จะเพิ่ม damage ทุกๆ turn 20%สูงสุดคือ5 turn ก็คือเพิ่ม 100%แหละ พอ turn ที่ 5 คือแรงมากนะครับ ถ้าเกิดใครโดน turn ที่ 5 คือตายห่าเลยนะ บอกแค่นี้เลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยในส่วนของ ultimate นะครับ นี่ครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือมันจะลด speed ตัวเองนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ชนะคือมันจะตีชนะธาตุนะครับ เนาะทีชนะแล้วก็ตี ทะลุโล่อมตะนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายอีกหนึ่งครั้งด้วย damage 100% กรณีเป้าหมายมีโล่อมตะ อู้ดีมากเลยนะ อ่ะโอเคถือว่าดีนะครับ ก็มีการทำลาย CC พวกโล่อมตะได้นะครับแล้วก็เตะแรงขึ้นโอเคไหมพวก skill Z ก็จะประมาณนี้แล้วก็ต้องดูนะครับ skill Z ตัวนี้จะเหมือนเดิมเนาะ 30% 10% นะครับผมเราก็ไล่ดู อันนี้ 10% 100% อ่ะคล้ายๆเดิมนะครับไม่ต่างไม่ต่าง อันนี้ก็ไม่ต่างนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือตีโปเกมอนบินอยู่ดำน้ำเจาะดินได้นะเพิ่มเข้ามา Z Invisible Kick นะครับผม Z Low Kick Z Low Kick สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่น้ำเจาะดินได้เอ้ยถือว่าดีนะ คือง่ายๆเลยค่อนข้างครบถ้วนนะ บินอยู่ดำน้ำเจาะดินโดนหมดเนาะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับ สำหรับเจ้า Pheromosa นะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าหายากนะครับ ถ้าเล่นส่วนใหญ่ก็เล่นเป็นทีมแมลงอะเนาะยืนกับมาชีบูน Master แล้วก็เจนเซก Master ส่วนใหญ่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู damage skill กันนิดนึงนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างเนาะ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะออก skill ให้ดูคร่าวๆนะฮะ ก็ อยู่ที่1.9 ล้านนะฮะสู้กับ2ล้านถามว่าได้เปรียบไหมได้เปรียบกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill buff ก่อนนะครับนี่เพิ่ม speed ก่อนเลย 30% นะครับโอ้โห20,000 กว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม skill โจมตีกันนะครับ นี่เลย skill นี้เลย จัดมาอันนี้คือโดน อะไร ตับ ติด cri ด้วยนะแล้วก็ลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันของเราเนาะ แต่ว่าเราจะมีอีก skill หนึ่งครับเนี่ย triple kick ตัวเนี้ยตีเสร็จมันจะเพิ่มพลังโจมตีแทน มันก็เหมือนมาหักล้างกันมากกว่า โอเคไหมนะ โอเคคือมันไม่ใช่มาหักล้างดิก็คือลดพลังป้องกันแต่ว่า damage แรงขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะต่อมาเป็น ultimate ดีกว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ high jump kick เตะโอ้โห เตะผ่าหน้าเลยนะ <laughs> เฮ้ยแรงจริงแรงจริงนะครับผม อ่ะ skill ปกตินะครับเพิ่ม damage แป๊บ ตุ้มนี้จะไม่มีผลนะฮะ มันต้องเป็นร่าง master นะครับมันจะเป็น skill คูณหนึ่งก็คือธาตุผีก็โดนเหมือนกัน โอเคไหม อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตีธรรมดาไปก่อนใช้ skill แมลง ยัดเข้าไป อีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะต่อมาเราไปดูในส่วนการจัดทีมกันเนาะก็ไม่ยากครับจัดทีม คร่าวๆนะทีมแมลงแหละผมว่าทีมแมลงนี่เจ๋งสุดละสำหรับตัวมันเองนะ อ่ะโอเค สำหรับทีมแมลงก็ต้องมีนี่ครับ Genesect Master นะครับ1ตัวนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของมาชิบูน Master นะครับผมแล้วก็ Pheromosa Master เนี่ยคือหลักๆนะครับเป็น3ตัวตึงอยู่แล้วสำหรับทีมแมลงแค่นี้พอนะฮะตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับโอเคผมก็ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ